Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาส
ได้รับเลยแต่แจกก็ได้รับต้องบอกว่าต้องจ่ายแล้ว เพราะมีเฉพาะมือถือได้อ่าน
ท่านรักษาการ ประธานหอการค้าภาคใต้ ท่านนายก เทศมนตรีสุไหงโกลกท่านสุชยาพันนารา ท่านกรรมการ ซึ่งภาพข้างนอกดูว่ารุนแรงนะฮะเราจะได้มาดูว่าภาพข้างในจริงๆแล้วเราอยู่กันยังไงเหมือนกับท่านรักษาการ ได้พูดไว้นะฮะที่อยู่ที่นี้น่ารักน่าสบายสร้างไป70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะจึงการติดตั้งรางเท่าที่ติดตามผมดูติดตามในเว็บไซต์เขาติดตั้งรางไปได้เยอะแล้วฮะพวกเรามาได้ดูมาได้รับรู้กันซึ่ง โครงการนี้เป็นโครงการ BRI ของจีนนะฮะ เป็นการลงทุนจีนกับมาเลเซียคนละครึ่งนะครับแล้วก็สถานีแรกของเขาก็อยู่ที่โคตาบารู นะ สถานีสุดท้ายอยู่ที่ ท่าเรือที่ KL ฮะท่าเรืออะไรผมจำไม่ได้ก็ เป็นที่มา เขาเวนคืนอีกแค่10 กิโลมาเข้าสู่ เส้นทางรถไฟของเขาเอง มาเข้าสถานีสุไหงโกลกได้ แล้วสถานีรถไฟสุไหงโกลกนี้เป็นสถานีนานาชาตินะฮะ สถานีรถไฟโกลกครึ่งหนึ่งเป็นของประเทศไทยอีกครึ่งหนึ่งเป็นของมาเลเซียนะฮะเราไปใช้เขาไม่ได้ทุกวันนี้ปิดตาอยู่นะปิดตาอยู่นะถ้าเขามาใช้เขาก็คือเขาใช้สิทธิ์ตรงนี้ทำได้เลยจากโกตาบารูมาเข้าที่โกลก แต่ว่า ไม่รู้ว่าเป็นยังไงฮะยังไม่ได้ติดตามต่อก็อยากจะให้พวกเรามาดูเพื่อจะให้มีการขยายจากโกลกไปหาดใหญ่ฮะเพราะว่าโครงการนี้ ของประเทศไทยเราโครงการรถไฟความเร็วสูงของประเทศไทยเราไม่มีอยู่ในแผนนะฮะโกลกหาดใหญ่นี้โกลก แยกแล้วระหว่างรถไฟทางคู่กับรถไฟความเร็วสูงคนละตัวกันนะฮะอันนี้รถไฟความเร็วสูงนะครับจาก KL มาโกตาบารูมาโกลกแล้วก็ไปหาดใหญ่หาดใหญ่ประดังเบซา แล้วก็ไป KL มันจะเป็นลูปเขาเลยครับ ซึ่งจะเป็นการกระตุ้น มันเป็น Impact ให้กับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้นะครับ แล้วก็จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ผมมีความเชื่ออย่างนั้นนะฮะก็ทำให้ เรื่องมิติความมั่นคงก็จะลดน้อยถอยลงนะครับก็ฝากที่ประชุมรับทราบด้วยครับ ครับขอบคุณครับ
ธิวาสท่านกฤษณนันท์กำไรจะได้มากล่าวต้อนรับและก็บรรยายภาพรวมของเศรษฐกิจ นราธิวาสขอเรียนเชิญครับ
รองประธานกรรมการหอการค้าไทยครับท่านภูมินทร์ หริสุทธิ์นะครับท่านรักษาการประธานหอการค้าภาคใต้ ท่านสรินโตทับเที่ยงนะครับท่าน ประธานหอการค้ากลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนนะครับแล้วก็ประธานหอการค้าจังหวัดนราธิวาสนะครับท่านกิติหวังธรรมมั่น นะครับท่านนายกสุชาดาพันนารานะครับท่านกรรมการหอการค้า ไทยที่รักเคารพทุกท่านครับรวมถึงกรรมการหอการค้าภาคใต้และก็ผู้ประกอบการรุ่นใหม่หรือที่เรียกว่า YEC ภาคใต้ ที่เคารพรักทุกท่านครับของคนที่อาศัยอยู่ใน พื้นที่แห่งนี้นะครับมีความเป็นสังคมพหุ วัฒนธรรมนะครับซึ่งประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็จะ นับถือศาสนาอิสลามจะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ยินดีต้อนรับท่านทุกท่านนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะนำเสนอเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วกันนะครับไม่ได้มา บรรยายอะไรที่จะเป็น เชิงวิชาการมากมายนักนะครับว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับในเรื่องภาพรวมเศรษฐกิจของจังหวัดนราธิวาสนะครับให้ท่านได้รับรู้รับทราบพอสังเขปนะครับแล้วก็ หากท่านมีข้อเสนอแนะประการใดนะครับหรือว่ามีข้อสังเกตประการใดก็เดี๋ยวจะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับแล้วก็ทางรถไฟก็จะ มาสู่ที่สุไหงโกลกนะครับส่วนทางรถยนต์ทางบขส.ก็จะมีนะครับมาถึงสุไหงโกลกเช่นเดียวกันนะครับ ติดอยู่กับฝั่งอ่าวไทยนะครับแล้วก็ที่ราบของมาเลเซีย นะครับแต่ว่าฝั่งนี้นะครับสสของรัฐกาลันตันเนี่ยเป็นพรรคฝ่ายค้านนะครับการพัฒนาที่จะมาเชื่อมโยงนะครับกับของ ฝั่งบ้านเราเนี่ยครับคือของอำเภอสุไหงโกลกเนี่ยมันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนงบประมาณหรือว่ามีคนนะครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งเนี่ยนะครับสามารถเดินข้ามผ่านไปได้นะครับช่องผ่านแดนทางธรรมชาติเนี่ยอีกมากมายนับไม่ถ้วนนะครับจะมีคนผ่านไปผ่านมาข้ามไปข้ามมานะครับ อันเนี้ย ผมจะชี้ให้เห็นว่าอันเนี้ยก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับที่เมื่อมีผู้ก่อความไม่สงบแล้วนะครับ
เนี่ย ก็ขอชื่นชมนะครับว่าข้อมูลของนราธิวาสเนี่ยอัปเดตจริงๆ เป็นข้อมูลที่เมื่อเดือนมกรานี้เอง แล้วระหว่างที่ท่านให้ข้อมูลอยู่เนี่ยผมสังเกตเห็นท่านอดีตประธานหอจามอนกับท่านอดีตประธานหอบุญทวีของนครศรีธรรมราชนี่พยักหน้าใหญ่เลย อาจจะเป็นนักลงทุนในอนาคตนะครับ ทั้งสองท่านก็เป็นนักธุรกิจใหญ่ของนราธิวาสก็อาจจะมาลงทุนที่นี่ได้ แล้วยังมีท่าน ประธานหมีจากสุราษฎร์ธานีท่านก็ทำเรื่องของโลจิสติกก็น่าจะมาดูแลที่นี่ได้นะครับ หรือท่านประธานไพบูลย์ จากชุมพร นะครับ แล้วก็ผมเรียนท่านนี้ครับว่าครั้งที่แล้วเนี่ยคนที่มาบรรยายตรงนี้เนี่ยคือท่านรองปาติมะ ใช่ไหมปาติมะ ครับ แล้วก็พอบรรยายเสร็จนะไม่นานท่านก็เป็นผู้ว่าเลย งั้นผมก็เข้าใจว่า ท่านคงจะมาบรรยายกับเราเนี่ยในฐานะรองผู้ว่าครั้งสุดท้าย แล้วครั้งต่อไปก็คงในฐานะผู้ว่าก็ขอให้เราต้อนรับท่านผู้ว่าในอนาคตเลยครับ
ครับมอบของที่ระลึกให้กับท่านว่าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาส